อ๋อ ไข่เจียวหอมๆ ทอดนิ่มๆนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทอดไข่อยู่ลูก ลูกสาวกวนนี่อยู่นี่พี่น้อง ไข่เจียว เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ มืดจังเลยเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะมากินข้าวกัน
ทำความสะอาด
หนาว
สวัสดีครับป่นปลาแซ่บๆครับผมนี่พี่น้อง
มาจ้ะ
มากินนำกันครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆ อากาศก็เย็นคือเก่าล่ะพี่น้อง ป่นปลาป่นปลาทูนะครับผม ป่นปลาทู
ยังเฮ็ดจังซั่นเอาไปชิมไป
อยากความสะอาดนะ
เดี๋ยวเราลวก
เสร็จแล้วเอาไปทิ้งขยะ
จ้าเอาไปทิ้งเลยครับ ผม ตกเตียงหมด ฮะ เห็นปะ
ไปลวกใส่ข้างอะไรเราเปิดกลาง
จุ่มน้ำเอาขึ้นเลยไหมแม่
เฮ้ยเฮ้ยไก่จะเตะไก่จะเตะ
ออกไป
มันของลูกมัน กิน
อากาศแห้ง
กินพักเลย
สบายอยู่ กินครับ
เน่เน่ มันดำหมดแล้วเสื้อผ้าน่ะ
กินกับป่นเข้ากันมากเลย
มันดำหมดแล้ว มาแม่
ป่นปลาทูมันๆพี่น้อง อืม
ไข่เผาไงจ้าไข่อ่อง ตำมือถึงด้วยนะ ไม่ต้องไข่ของเลย
ขายของเลยลูก ตีไหม หรือผ้าถ้าว่ากับนี่เนี่ย
แม่
ไปส่งชัยภูมิแล้ว เพิ่นสิไป เที่ยว
อุ้ย
ไปเที่ยว
อาจจะไปน้ำเขา
แม่อยากนั่งอ่ะ
เจ้าของ
พ่ออะไรอยากนั่งเราให้หนูนั่งเนี่ย
บ่มีเงินหรอก
นั่งบ่ได้มันสิหัก
เหรอ
ทอดไข่แซ่บแต่ว่านี่เนี่ยกินทอดไข่ปะ
อันนี้นี่
เอา ปีใหม่
สาวจะเบิ่ง
ร่วมญาติร่วม พี่น้อง เพิ่นมาอยู่พี่เพิ่นก็อยาก พี่น้อง มาเนาะก็อยาก
พี่น้องมาจากชลบุรี
ก็อยากสังสรรค์กัน มาอยู่มาที่เพิ่นกะ แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นก็เลยว่าพาเนเน่มาแน่สิพาเนเน่ไปเที่ยว ผู้ใดสิพาไปเที่ยว แม่หยัง
แม่อ้อม
ฮะ
แม่อ้อม
แม่ออม
แม่แอล
แม่แอล
<laughs>
ว่า
เพิ่นบอกให้พาเนเน่ไป สิพาไปเที่ยว ก็แกก็บ่เคยไปจักเที่ยดอกหม้องเขาสิพาไปเที่ยวอั่นชัยภูมิมันอิหยังก็ ผาอิหยังบุ
ครับ ก็เลยจะพาไปส่ง ไปส่งก็สิไปนำมันแล้ววะ
สงสัยเขาสิมารับออกกัดอยู่พี่มั้ง
เออ
กาฬสินธุ์พี่มั้ง แปลว่า อยู่ห้วยเพิงไหม
ไปเพิ่งก็ใกล้ๆนี่เด้ออุ้ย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  ไปเป่าทั้งคุณเนี่ยลูก นี่เนี่ยไปเป่าคุณล้มยังไปดี
นี่บอก
จ้า
ว่า
นะครับพี่ เอาขี่รถน้ำเพิ่นไปเลยบ่
เขามาหับเขากับใครด้วย
เดี๋ยว
เขาให้เขาไปอยู่บ้าน เขาจะมาห้ามเขาจะมายามเนาะ มาแต่แม่นเหรอวะ อู้ทางโรงงานเขาเจ้าหยุดงานหลายเนาะโดนเนาะเป็นอาทิตย์เลยเว้ย
อืม มันเทียบเป็น15มื้อเป็นเครื่องวีคพุ่น
ได้โบนัสกันหลายครับ ตาจะอ่อน
ถ้าเขาเจ้าหยุด เครื่องเขาเจ้าหยุดดนเด้อ
ตาจะ
เพราะว่า เขาเจ้าก็ต้องซ่อมบำรุงพร้อมล้างทำความสะอาดแต่ละปี
ตาจะอ่อน
โอ้ย
จากบาท
จักบาท บอกแม่ตีพ่อเนี่ย
ตาจะอ่อนเพิ่นได้โบนัสมาเนาะ
ข้อยเคยเฮ็ดงานอยู่โรงงานใช่ไหม เขาได้โบนัสน่ะ
ว้า เก้า
ข้อยอยู่ผู้เดียวเนาะ ข้อยได้โบนัสน่ะ ข้อยมาถึงห้องข้อยวางเงินเลยก็เมาเหล้า วางเงินทั้งที่นอนเลย เบิกเงินมาแล้ว เบิกมาเหมือนเลย บ้าน <laughs> บ้านในห้อง ตื่นยามมื้อเช้าก็เก็บเอา เท่ปะ ปีหนึ่งมีเที่ยเนาะ
เจ้าของบ่มีโบนัสก็ ไปกินนำเพิ่น <laughs>
เดี๋ยวก็จะให้โบนัสดอก
โบนัสเจ้าก็บ่อยากได้
หนักๆจักดอก
มา การที่มีพี่มีน้องฮักกันน่ะเป็นอิหยังที่โชคดี ที่สุดเด้พี่น้อง
แปลว่าอะไร อิหยังก็กูบ่มีเงินเด้อว่าเลย
เออไปบอก เอ้ยเดี๋ยวญาติพี่น้องแม่ก็บ่ได้แบบว่า บ่มีเงินบ่ต้องมาอิหยังบ่แม่นจั่งซี้ แม่บอกแค่ว่าแม่บ่มีเงินไป มีแต่ค่ารถ มันบอกว่ามาโลด พาเนเน่ไปเที่ยวเพิ่นสิเอาอาหารทะเลขึ้นมาให้เนเน่
เพิ่น
พาเนเน่ไปกิน
อยากให้ลูกให้หลานแล้ว
อืม
อยู่
อ่า
อันนั้นแหม
คือจั่งเราบ่เราอยู่ไกลทะเลแม่นบ่ล่ะเราบ่ได้กินเพิ่นก็ยามเพิ่นมาเทศกาลเพิ่นก็สิเอามาหลายๆแหมพี่น้อง
อยากไปลอก
อยากให้ลูกให้หลานบ้านเฮาได้กิน
อืม
ให้
แม่ลองเป่ามือ
พี่น้อง
มันบอกให้เนเน่ไปเอานมพร้อม
พ่อ ลองเป่า
อุ้ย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 
มันเดี๋ยวนมมาให้เนเน่
ขอโทษ
ขอโทษเอาผ้ามาเช็ดเร็ว
อีดาไม่แน่ตั้งใจ
อีหลาไม่ได้ตั้งใจมันใช่ปัญหาไหมเนี่ย
จ้า ไปเอาผ้ามาเช็ดค่ะ
ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่เรื่องใหญ่
<laughs> ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็เช็ด เช็ดออกดีๆมันใช่เรื่องใหญ่ไหม
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เออเช็ดออก
มันใช่ปัญหาไหม
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เออมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเช็ดออก
เออ
หนูไม่ใช่เรื่องใหญ่ หนูขอโทษ
หนูขอโทษโอเคไปล้างมือออกด้วย
หนูขอโทษโอเค
หนูไม่ได้ตั้งใจ
นะลูก
ค่ะ เยี่ยม แม่จ๋าให้อภัย ไปล้างมือค่ะ
มาเอานี่ไว้อ่ะ
โอเค
รู้จักขอโทษรู้จัก เนี่ย รู้จักว่ามันบ่แม่นเรื่องใหญ่
บอกให้พ่อแม่ใจเย็นๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แค่เอาผ้ามาเช็ด
มันก็หาย
รู้จักเด้อ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมันเข้าตาอีกเดี๋ยวก็จะได้ไปหาคุณหมออีก
อย่าให้เป่าไปทางโน้น เป่าทางโน้นเป่าให้ขาวดู เป่าให้ขาวดูขาวดูกับพี่หน่อย ปลากล้วยอีอ่องบ่แม่
จักต้องกล้วยหยัง
เขาเอิ้นกล้วยหยัง น่าน่า
นี่ไงครับ
ยังไงครับ
เอาอีกแล้วพ่อ
เอาผ้าเดี๋ยวพ่อเช็ด นี่นี่นี่ อย่าร้องอย่าร้อง
ขอโทษอีลุงไม่ได้ตั้งใจ
อีลูกไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษดีๆนบมือสวยๆ กินนมไหม
นม
กินนมแม่น่ะ <laughs> โรงเรียนบ่ได้ไปเด้อพี่น้องโรงเรียนหยุดอาทิตย์หนึ่ง
อยากกินอยากกินค่ะ
แม่นบ่แม่
แม่
โอ้ไปแข่งกีฬา
อยากกินนม
กินนมหยัง
คุณครูไป
อยากกินนม
แข่งกีฬากีฬากลุ่มกีฬาคุณครู
อยากกินนมอยากกินน
เนาะ
ม
โอเคครับผม
นมมันบูดแล้วนมมันบูด
ขอบ คุณที่ติดตาม
อยากเอาตรงนี้
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ
อยากเอานี่
เบิ่งกูวันนี้เห็นนมแม่
สวัสดีครับ